พาเพลินกินข้าวเย็นนะคะ อ่ะ อึบ อร่อยไหม เมื่อกี้กำลังจะเล่นเล่นกับลุงเล็กพอแม่ถือชามข้าวมากระโดดดึงมาเลยรู้ไม่รู้ให้รู้ไป เนาะเนาะ รู้ไม่รู้ให้รู้ไป ป้าเขาล้างพื้นให้ละ แม่บังคับเองเพราะแม่กลัวฉี่หนู มีความสุขอร่อยอร่อย อ่ะโอเคกินให้อร่อยแล้วเดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้านเนาะ อ่ะขึ้นบันไดครั้งแรกของลุงหลานนะนี่ครั้งแรกพอเพลินขึ้นบันไดนะพี่เล็กคอยระวังด้วยนะอ่ะไปไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงแม่ อ่ะตามอึบอึบ <laughs> จะตามแม่มาทำไมไปเลยตามลุงเล็กไปอึบอึบอ่ะอุ้มอุ้มก่อนได้แค่นี้ก็เก่งละ เฮ้ยเก่งละเก่งละ เออเก่งละเก่งละขึ้นได้แค่นี้ก็เก่งละ อ่ะมามามาตามลุงเล็กไป เออโอ้ยพาเพลินเก่ง มันจะติดโอ่งอ่ะแล้วมันก็จะแบบ จะหันมาฟังโออ่ะฝากพี่เล็กด้วยอ่ะไป
เหนื่อยเว้ย
เหนื่อยเหนื่อยหอบแล้ว ไม่นอนเหรอแม่จะไปอาบน้ำทำอะไรอ่ะจะทำอะไร นอนตรงนั้นเหรอ อ๋อแป๊กแป๊กอ่ะงั้นนอนไปก่อนนอนเลยนะ ลุกขึ้นมา5 ทุ่มเหมือนเดิมนะ มาปวดแล้วนะโอเคนะ นอนธรรมดากลัวโลกไม่จำเหรอ <laughs> พาเพลิน ฮะ ฮะนอนธรรมดากลัวโลกไม่จำเหรอ ฮะ ฮะ หน้าตายุ่งเหยิงแม่กวนเขาอีกแล้วใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห ดู พื้นที่ข้างในก็ตั้งเยอะแต่ว่าเกยหัวออกมาข้างนอก โอ้โห ไปเข้าไปนอนข้างในดีๆป่ะ ไปนอนข้างในดีๆป่ะ ไป เออไปไป ไป แล้วมันจะเมื่อยคอไหมเนี่ย อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคแม่ไม่ยุ่งแม่ไม่ยุ่งเออเออเออเรื่องของเขาเรื่องของเขาแม่ไม่ยุ่งเออเออโอเคโอเคโอเค
เอาเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยจักอุ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรปะเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย
พาเพลิน พาเพลิน
เป็นอะไรปะขาเป็นอะไรปะเนี่ย
พาเพลิน
ดูมันดูมัน โมโหต้องจับไม่ได้
มันโมโหเอาไอ้นี่ไม่ได้ไงเอาเป็ดออกมาจากไม่ได้
เยี่ยวดมเงี้ยเยี่ยว
เยี่ยวไปแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
ได้เนี่ยทางหาเนี่ยดมหาที่
เอาอันมาลองเลยสิ